สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูซิว่าคนที่เงียบหายเขาหายไปไหนจ๊ะ คนที่คุณคุย คนที่คุณรัก คนที่คุณเคยส่งข้อความหา เขาเงียบหายไป เออหรือว่าเขาเงียบเป็นประจำ เขาหายไปเป็นประจำอยู่แล้วนะจ๊ะ เรามาดูกันคนที่เงียบหายเขาหายไปไหน แล้วเขาคิดถึงเราบ้างไหม เออเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาเงียบหายไปทำไม อ่ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ มาดูกันบริบทของการเงียบหายหายไปไหนเนี่ยหายไปไหน ทำไมถึงเงียบหายไป โอ้ The Magician มาเลย The Death เลย เขาเงียบหายไปไหน อืม อืม คนที่เงียบหายเขาหายไปไหน คนที่เงียบหายเขาหายไปไหน หายไปไหน หายไปไหน ถุงทอง หมาม้าทำงานแล้วหนูเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ถุงทองนะ หมาม้าจะตีหนูดีไหมฮะ ถุงทอง คนที่เงียบหายเขาหายไปไหน โอ้ แม่เจ้า เขาก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ <laughs> เหมือนเขารู้สึก เหมือนเขาตัวเขาเองอ่ะ ค่อนข้างจะ จะมีอารมณ์เบื่อเบื่อในในเซ็งเซ็งหรือว่าไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเกิดความไม่ได้ดั่งใจในอารมณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือน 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 เอ่อ ตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เหมือนกันนะ ค่อนข้างมีเสน่ห์หรือบางคน บางคนค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุสักนิดหนึ่ง เหมือนเขาอาจจะหายไปเพื่อให้เราตามหา หายไปให้มีคุณค่าแบบนั้นน่ะ เออ ประมาณเหมือนคนที่แบบว่า อืม ฉลาดฉลาดหน่อยอ่ะ เขาอาจจะหายไปเพื่อให้เราคิดถึงอ่ะ เออ จริงๆเขาก็คิดถึงเราแหละ เออ แต่ช่วงเนี้ยมันอยู่ ด้วยอารมณ์ของเขามั้ง เขาอาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีหรือมีชีวิตที่ตัวเขาเองมีเรื่องต้องคิดนะ เขามีเรื่องต้องคิดหลายอย่าง อืม อาจจะเป็นด้วยด้วยตัวเขาเอง ที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับตัวเขาเอง เอ่อ เรื่องของการทำงาน เรื่องของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้หายไปไหนหรอก เขาแค่มีเรื่องต้องคิด มีเรื่องต้องคิด มีเรื่องต้องทำ อืม แล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ชีวิตเขาดูท่าทางอารมณ์ไม่ค่อยดี มันอาจจะมีการตัดสินใจในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย มีภาระส่วนตัวหรือเปล่า ถามว่าเขาคิดถึงไหม คิดถึงสิ ทำไมจะไม่คิดถึง คิดถึงแหละ อืม แต่มันมีเรื่องที่คุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันด้วยไหม มันอาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันด้วย มันมองถึงคนที่อยู่ในสถานการณ์ของแบบ มีความขัดแย้ง มีความร้าวฉานอยู่เหมือนกัน บางทีเขาอาจจะอยากได้กำลังใจ อยากได้คน ปลอบประโลมอะไรอย่างเงี้ย ให้หายเหนื่อยอะไรอย่างงี้เปล่า แล้วเรากลับ แล้วเรากลับมีความรู้สึกว่า ต้องการ ต้องการในสิ่งที่ เขาไม่สามารถให้ได้ อืม เขาหายไปไหน เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะ บางคนนะคะ มีความขัดแย้งกันอยู่ เนืองๆ มีเรื่องร้าวฉานกันอยู่เงียบๆ มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจ หรือในบางคนไปเจอสถานการณ์ของความรักที่ ที่เป็น ที่เป็นคนแทรกซ้อน เขาซ้อนเราหรือเราซ้อนเขาก็ได้นะ เขามีตัวเลือกเยอะนะ เขาค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะ อ่า มันอาจจะอยู่ในอารมณ์ของคนที่ต่างคนต่างมีเสน่ห์ไหมคะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ และความต้องการที่แตกต่างกัน บางครั้งเราอยากได้คนที่เข้ามาจีบเรา เข้ามาแบบ support ใจเราวิ่งตามเราอะไรเงี้ยมากๆ อืม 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 หรือในความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ มันไม่ได้มีอะไรชัดเจนในความสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำ มันเหมือนเราชอบเขามาก เขาชอบเรามาก แต่ความมากนั้น มันชอบมากรักมาก แต่การกระทำไม่เกิดเลยอ่ะ มันไม่เห็นของ มันไม่เห็นการกระทำ แต่มันมีความในใจที่ต่างคนต่างไม่พูดค่ะ ตัวเขาเองก็ไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ตัวเราก็อาจจะไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ แต่ในความเป็นจริงต่างในใจอ่ะ ในใจทั้งคู่ต่างคิดถึงกันแหละ ต่างก็คิดถึงกัน พอเงียบ พอเธอเงียบมา ฉันก็เงียบกลับ มันอาจจะคิด มันอาจจะคิดได้ว่า ถ้าเขาชอบเราจริง ถ้าเขารักเราจริง เขาก็ต้อง เขาก็ต้องส่งข้อความหา เขาก็ต้องมาหา เอ่อ มันก็ต้อง อืม ทำ มันก็ต้องมีความพยายามมากกว่านี้หรือเปล่า อืม ต่างคนต่างคิดค่ะ จริงๆ ชอบกัน ต่างคนต่างคิด แต่ความชอบนั้นชัดเจนไม่ได้นี่ อืม เขาหายไปไหน เขาไม่ได้หายไปไหน เขาอาจจะอยากรู้ว่าการหายไปของเขา คุณจะตามหาไหม คุณจะทักก่อนไปไหม คุณจะงอยง้อเขาก่อนไหม อืม เหมือนเขาก็มองว่าคุณพยายามไม่เต็มที่เหมือนกันนะ เออ ถ้าชอบฉันก็มาเด็กก็มาเด็กคะ พยายามให้เต็มที่อ่ะ ตัวคุณเองก็ ตัวคุณเองก็แบบ เขาเรียกไว้เชิงหน่อย ไว้เชิงหน่อย ก็ไม่ได้พยายามเต็มที่นัก เพราะว่าคุณก็คิดว่าถ้าเขาชอบคุณมากจริงๆ เขาก็ต้อง เขาก็ต้องพยายามเอง ใช่ไหม <laughs> อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนต่างคนต่างก็ก็รอท่าทีกันอยู่ดีกว่าไหม เธอทำก่อนเดเธอทักก่อนเด เธอต้องพยายามมากกว่านี้เดอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงโอ้อยากทักใจเขาอยากจะทักเขาใจแทบขาด เอ่อ อยากจะคุยกับเขาใจแทบขาดแต่ต้องควบคุมอารมณ์ไว้ควบคุมความรู้สึกไว้ เออ คิดถึงกันนะ อืม มองถึงความคิดถึงกัน เขาส่องคุณไหม คุณอาจจะดิวกับราศี มังกรราศี ราศีพิจิก ราศี เขาคิดเขาส่องคุณไหมส่องซิทำไมจะไม่ส่องล่ะคะส่องนะ เขายังรอคอยอยู่นะ เขาส่องคุณไหมส่อง เขาอยากรู้ว่าที่คุณหายไปเนี่ยคุณจะหายไปเลยไหม คุณจะหายไปเลยไหมเพราะหน้าตาโปรไฟล์คุณก็ดีดีเออคุณก็ มัน เขาส่องคุณอยู่นะ แต่ว่าถ้าคุณไปถ้าคุณจะหายไปเลยเนี่ยแล้วเขาจะทักมาไหมล่ะ ถ้าคุณทำเงียบทำเฉยแล้วหายไปเลยเขาจะทักมาไหมล่ะ เขาจะทักไหม คุณอาจจะดีลกับพฤษภ เลเวอร์เมถุน ถ้าหายไปเลยเขาจะทักไหมทัก ถ้าคุณหายไปจริงๆเขารับรู้ได้ว่าเออคุณจะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะเขาก็อาจจะทักเรามาสักทีหนึ่งเอ่อให้ให้เราได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ไปไหนเขาอาจจะทักมาทำให้เรารู้สึกว่า แบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะก็แค่ไปต่างคนต่างมีภารกิจต่างคนต่างมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนียนๆมาเลยเนียนๆมาเลยทักนะแต่ถ้าจะทักเนี่ยก็คือหมายถึงแบบ ต้องต้องรอต้องรอเวลานานมากๆเพื่อจะได้ จะได้แบบรู้ว่าคุณไม่ไม่มาแล้วอืม ทักนะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง มันเป็นความสุขเป็นการเติมเต็มให้กับกันได้แต่ว่าก็ต้องทำใจอย่าคาดหวังค่ะ มันเป็นความสุขบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางคนรอกันอยู่คือต่างคนต่างกักกักตัวเองไหมคุณก็กักเขาก็กักป่ะ ต่างคนต่างกักอะไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าแสดงอะไรมากมันมี มันมีขีดจำกัดของความสัมพันธ์เออ อืม ใช่ เหมือนต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันด้วยนะ มันเหมือนก็ไม่ไว้ใจว่าเขาจะมาขายฝันไหม เขาจะมาหลอกเราไหม เขาจะมาพูดจาหยอดแย่หลอกเราให้เราได้หลงไหลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป้า อารมณ์นั้น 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 อืม อารมณ์นั้น เอ่อตัวเขาเองเนี่ยนะบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษานะบางคนเป็นเจ้านายเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาออกจะดูแนวแนวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่วางตัวดี วางตัวดีไม่กล้า <coughs> เรียกว่ามาดเขาดี มาดเขาดีฟอร์มเขาดี ถ้าเธอไม่ง้อฉันฉันก็จะเฉยๆไม่ง้อเธอ ถ้าอาการง้อของเขานะมันจะไม่ออกอาการเป็นการแบบง้องอนน่ะแต่เป็นการทักมา อ้อมๆแต่ก็ยังรู้ว่าเขาทักมานึกออกใช่ปะอืม ทำให้รู้สึกว่าอืมฉันก็ชอบเธอนะอืมฉันก็ไม่ได้หายไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนั้นอืม อารมณ์นี้ เขาต้องการอะไร กับกับคุณเขาต้องการอะไรกับคุณ เขาต้องการอะไร เขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์แบบไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องทุ่มเทกันไม่ต้องคาดหวังกัน อย่าเพิ่งคาดหวังแต่หมายถึงว่าก็อยากจะมีคุณไปยาวๆ อยากจะมีอยากจะมีคุณในไว้ในชีวิตเหมือนกันนะก็อยากมีคุณไว้ในชีวิตนี่แหละไปกันยาวๆได้ไหมอ่ะจับมือคุยกันอย่างมีความสุขเติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เอออยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยั่งยืนมันถาวรน่ะแต่ไปเรื่อยๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกไม่พูด เขาเป็นคนไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบ รีบกระโจนเข้ามาอยากจะดูก่อน อยากจะศึกษาก่อน อยากจะพูดคุยก่อน ถึงแม้ใจมันอยากจะแบบอยากจะกระโจนเข้าไปลึกแล้วก็ตาม แต่ว่ามันทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้ ลักษณะของการทำอะไรด้วยความเป็นผู้ใหญ่แม้ด้วยการมีฟอร์มเก๊กจัดทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้ อยากจะค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์อ่าให้รู้ใจเขาเรียกว่าให้รู้ใจ อืม คนบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยนะมีลูกสองคนนะ ใช่ ระวังด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบเราอะแต่คอมเมนต์กับเราไม่ได้อะ หวั่นไหวกับเราอะเออเราอาจจะดูหน้าตาดีเราอาจจะดูแบบ ดูดูเสน่ห์แรงอะไรเงี้ยเกิดความหวั่นไหว เกิดความหวั่นไหวเกิดการรู้สึกถึง คนที่แบบ เอ่อ มันมันมันเป็นความรู้สึกคนที่ชอบอะไรสักอย่างแต่ว่าก็ยังไม่ได้สามารถจะจะแบบว่า ตรงมาตรงไปได้ขนาดนั้นอืมต้องมีฟอร์มสักนิดหนึ่งต้องเก๊กจัดสักหน่อยหนึ่งอารมณ์นี้ นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วเราควรรอไหมล่ะเราควรรอไหม เราควรรอไหม ดูคุณวุ่นวายใจนะดูคุณเสียใจในการในความสัมพันธ์หรือถ้าคุณติดว่า จะรอทำไมถ้ารอไปในความสัมพันธ์เรามันก็ไปกันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะเออมันไปกันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ ก็ถ้าคุณไม่อยากรอก็ไม่รอก็ได้นะ เพราะว่าตัวคุณเองก็พอจะรู้นะว่าอีความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังไม่ ไม่โอเคสักเท่าไหร่เลยอ่ะ เออ มันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่เลยแล้วก็มันยังไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ สามารถ commit ได้อะตัวคุณเองก็รู้ว่ามัน commit ได้ไหมในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าไปติดที่ว่าเขาเองมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยตัวคุณเองก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า commit ไปก็เสียใจเปล่าๆหรือเปล่า เออในสิ่งที่คุณต้องคิดว่าถ้า commit ไปแล้วคุณทบทวนหนึ่งข้อดีข้อเสียในการ commit คุณจะอยู่ตรงไหนล่ะ คุณจะอยู่จุดไหนของความสัมพันธ์คะ คุณจะไปกับความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆหรอลักษณะแบบนั้นอ่ะ คำเตือนขอคำเตือนหนึ่งใบ คำเตือน ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นสถานะสักเท่าไหร่นะแต่ชอบกันมากมีใจแอบมีใจกันแบบว่า passion มาเต็มมากอะดึงดูดกันหนักมากแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สามารถที่จะจะ commit ได้ในทางนั้นมากกว่าเพราะว่าดูจากไพ่อารมณ์ประมาณอารมณ์ประมาณ passion อยากได้ต้องการอยากไปต่อ แต่ว่า สถานะมันดูไม่โอเคสักเท่าไหร่ ดูแล้วไปยากนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ